ไม่ทันสมัย
ถือว่าเรากันอะไรจะกับเลิกยามออกมา หล่อดีก็ได้ก็ดีก็ได้ไม่ดีที่มีแค่ หล่อใจยังยังแก้วที่พี่ไม่ได้เอา ก็ขอที่อะไรนะดูไม่ได้ควงไม่คู่ไม่เคยไม่กล้า ไม่คุณละเป็นสุญญาไม่มีเธอมาแต่แสนคงบอกใครรู้ทันเอาใจถูกใจจะได้เจอเสียดายทำไมผิดเจอน่าจะเจอคนวันก็ดีกว่าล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 า หล่อดีก็ได้ก็ดีก็ได้ไม่ดีที่มีแม่ หนูใจไงก็แก้วที่พี่ไม่เอาอย่าเอาอย่าอย่าคือก็โทษที่ทำไม่ไม่ยอมเป็นคุณภรรยา ใจไม่ใช่ลูกนั้นก็มีสิทธิ์จะบ้านธรรมดาของดีก็ถึงเป็นแต่แค่แม้มีดังดวงแต่ดีมีราคาของใครเราไม่เอารักเธอเมียบอกมาจะพาไปว่าดวงลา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  หล่อดีก็ได้ไม่ดีก็ได้ไม่ดีที่มีแค่ หนูใจไงก็แก้วที่พี่ไม่เอาอย่าเอาอย่าอย่าคือก็โทษที่ทำไม่เมียเป็นคุณภรรยา ใจเราไม่ใช่ลูกฉันก็มีสิทธิ์จะบ้านธรรมดาของดีก็ถึงเป็นแต่แค่แม้มีดังดวงแต่ดีมีราคาของใครเราไม่เอาหรอกนะเธอเมียบอกมาจะพาไปว่าดวงลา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  เลิกไม่อยากบอกมานะจ๊ะ
คึกคักหนักๆสามชาติแต่งงานกันเถอะ
จะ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 ทำยังไงนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงนะ ให้เธอรู้ว่าฉันชอบจะทำยังไงให้รู้ความในและโดยไม่ต้องสอบ ว่ารักว่าชอบก็บอกกันเลยฉันจะทำยังไง จะทำยังไงกันดี จะให้มีเพียงใจและเธอ จะทำยังไงนะ จะให้เธอเข้ามาใกล้ๆจะทำยังไงนะ จ้องตาและทราบความใน จะทำยังไงให้เธอและเข้าใจฉันเธอ และจ้องตา ให้ยิ้มให้ ไม่เห็นมีแววรักเธอเจอ มันน่ารัก เอาหุ่นออก ไม่เห็นจะตื่นเต้นเลยให้แค่เธอ ทำให้รู้เธอเธออยากเจอที่โง่เอ้ย จะทำยังไงนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงนะ จะให้เธอร่วมชะตากัน สัญญาที่นานยอมหาและยอมให้ประจาน แต่ก่อนก็เรากันเตือน ยอมแต่งงานกับเธอ อาโหจะต้องการตัดนะ ไม่เห็นนะฉันเจอแต่ละเห็นแต่เธอ ทำเป็นหลงเธอละเมอยังเคยที่โง่เอ้ย จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉัน จะทำยังไงดีนะ ให้เธอร่วมชายคามา สุดนาทีสุดท้ายยอมงานและยอมไม่ประกาศ แต่ก็อยู่รำคาญอยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ
ขอบคุณครับสนุกสนานด้วยกันนะหมดรอบเดี๋ยวให้เวลาสาวๆน้องๆนางรำกลับเข้ามาประจำที่ดื่มน้ำดื่มท่าซับเหงื่อเติมสวยกันสักแป๊บหนึ่งแฟนๆนักรำของเราก็อย่าลืมหาน้ำหาท่าเอาไว้ใกล้ๆเก้าอี้นะครับผมจะสูญเสียอาจจะชดเชยเหงื่อที่สูญเสียไปนะครับผมนะขอบคุณทีมงานของเดชาโชติกรุ๊ปหนึ่งเก้าเจ็ดห้าแล้วก็พี่เอกออแกไนท์นะครับในการให้โอกาสพวกเราเดอะคอนเทนต์ได้มีส่วนร่วมในงานมหกรรมของทีมงานมาโดยตลอดนะครับฉะนั้นแล้วก็อย่าลืมสำหรับพ่อค้าแม่ขายนะครับในส่วนของเดือนหน้ากรกฎาคมนะฮะมี มีงานให้ได้ติดตามไปค้าไปขายกันนะครับช่วยกันผลักดันหมุนเวียนเศรษฐกิจไปด้วยกันกับทีมงานของเดชาเดชาชาติกรุ๊ปหนึ่งเก้าเจ็ดห้านะครับเริ่มงานแรกก็ที่วัดสามร้อยยอดนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่สี่ถึงสิบสองกรกฎาคมนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นไปต่อเนื่องกันที่ หนองส้มเขาย้อยเพชรบุรีบ้านเรานะครับเริ่มที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบหกกรกฎาคมนะครับในส่วนของรายละเอียดพื้นที่จับจองได้ที่ทีมงานของเดชาโชติกรุ๊ปหนึ่งเก้าเจ็ดห้านะครับในส่วนนี้ด้านบนเวทีเดี๋ยวเราต่อเนื่องกันนะครับสิทธิ์บัตรธรรมดากันอีกหนึ่งรอบนะครับแล้วก็เดี๋ยว อะไรเอ่ย อ๋ออ๋อขอคุยกับกรรมการยังครับ คุยกับต้องต้องขออนุญาตกรรมการก่อนครับเดี๋ยวผมขอให้ก็ได้ยืนตรงนั้นเดี๋ยวโอ้หยุดหยุดหยุด นักร้องนักร้องนักร้องหยุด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  กรรมการครับเดี๋ยวผมขออนุญาตหน่อยมีนักร้องพิการมาขอโอกาสร้องด้านบนเวทีอนุญาตไหม อนุญาตนะอ้าวเชิญครับแหมเราก็จะใจร้ายจะไล่ให้ไปขอกรรมการเองกว่าจะถึงพอดีกันแหละอ่ะขึ้นมาบนเวทีในช่วงนี้ ก่อนที่จะกลับขึ้นมาสนุกกันในรอบของบัตรธรรมดาในรอบหน้าเดี๋ยวให้เวลานักร้องพิการนะครับร้องเพลงให้พวกเราได้ฟังกันสักหนึ่งเพลงส่วนใครจะร่วมมีน้ำใจร่วมทำบุญให้กับนักร้องก็ใช้ช่วงเวลาหนึ่งเพลงนี้นะฮะ สายไมโครโฟนอาจจะไปได้ไม่ไกล เอาขึ้นนะขึ้นนะเอาขึ้นเอาขึ้นนะครับเดี๋ยวนักร้องยืนตรงนี้เดี๋ยวน้องๆนางรำเป็นตัวแทนนักร้องสักคนหนึ่งนะครับมารอรับมาลัยน้ำใจให้นักร้องสักนิดหนึ่งด้านหน้าบันไดตรงนู้นนะเพราะว่าไปไม่ถึงสายไมโครโฟนไปไม่ถึงนะครับเพลงคลื่นนะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณไปทางท่านคณะกรรมการทุกท่านด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทางทีมงานจากคอนเทนต์ด้วยค่ะ ที่เปิดโอกาสให้นักร้องพิการตรงนี้ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ